ไม่ลอยนิ่ง เหมือนไอ้สัตว์ธรรมชาติ ไม่ลอยหัวเฉยเฉย
เอาตัวอะไรทำ
หาตัวใหญ่ นู่นข้างล่าง
ตัวเล็กแม่งเพียวดีไว้เนาะ
แม่ลอยๆอ่ะกำลัง
มีแต่ตัวเล็กเพียวๆนะ
เป็นตัวแดงๆอ่ะตัวใหญ่ตัวแดง
หัวกำลังโผล่ปุ๊บซัดเลยนั่นน่ะหนึ่งสอง
โอ้ตัวน้อย
นั่นน่ะเห็นไหมตัวแดงๆข้างหน้าน่ะ
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยคนเยอะ
ตื่นเต้นคนเยอะ เอ้า
ไม่โดน
โดน ไม่โดน
โอเค
ปล่อยไม่ได้แล้ว
ปล่อยน่าจะตาย
เรียบร้อยแล้วไฟอ่ะ
สวนกลับก็ได้นะ
แต่เขาไซส์บอกเขามีแต่ตัวสวยๆลุงทาง มีก่อนไหมข้างบนก่อนไหม
กลัวหลุดกลัวหลุด
โอ้อยู่ซื่อๆแม่ลูก
สวนกลับได้เด้
ถอดสายออกแม่ดึงสวนกลับเลยนะ
จิ้มกลับเลยถ้าเขาเอาไปหนึ่ง
มันก็จะเนื้อมันจะเปิดเลยมันจะไม่สวย
เนาะ ต่อไปตายโยเหรอ
ใช่นะครับ